สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกนะครับนอกกับทางช่องนพพาฟาร์มของเฮา หลังจากห่างหายเรื่องทำคลิปเห็ดไปประมาณ พักหนึ่งนะครับเนาะ คือ ทางฟาร์มเฮากะ มี อาชีพเฮ็ด เสริม เล็กๆน้อยๆหลายอย่างนะครับเนาะกะเกี่ยวทั้งหมดกะเกี่ยวกับการเกษตร เป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะ ทางช่องเฮากะมีคลิป หลายแนวทาง มาเสนอ เพื่อเป็นทางเลือก และการทดลองหรือดูคลิป ของแต่ละ อย่าง มาเปรียบเทียบกันว่า อันใด สิ ดีกว่าอย่างใดหรือว่าเฮาเฮ็ดเสริมผสมผสานกันไป ดีบ่จั่งซี้นะครับเนาะเป็นทางเลือกของให้แฟนๆของช่องเฮาได้ ศึกษาเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาติดตามเรื่องเห็ด โรงเรือนเก่าเฮานั่นล่ะครับนี่คือ หลังจากเฮาเปิดดอกมานี่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วครับสำหรับแผงนี่นะครับเนาะเกือบ2เดือนครับนี่เห็ดก็ยังออก ใช้ได้อยู่ครับ นะครับเนาะ อัน ดอกใหญ่ดอกน้อยดอกกำลัง แท่งกำลังหยังออกมากะ สลับสับเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าเห็ดหน้า4หน้า5เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นธรรมดานะครับเนาะก็สิบ่ออกพร้อมแต่ก็ออกมาเรื่อยๆครับออกทุกวันครับคันลักษณะนี้คือออกทุกวันคันเห็ดตกลงมาหน้า4หน้า5แล้วสิออกทุกมื้อสลับกัน100ก้อนสิมีออกให้เราเก็บอยู่ประมาณ 20-30 ก้อนนะครับเนาะ 20-30 ก้อน ตลอดแล้วก็ ที่ออกมาใหม่ แท่งสออกมาใหม่นี่ก็คือ เรื่อยๆครับคือจั่งซี้คือสิมีหลายรุ่นมีทุกรุ่นนะครับเนาะการ เห็ดที่สิออกมา สลับสับเปลี่ยนกันมีให้เก็บทุกมื้อครับคันเห็ด หน้า3หน้า4นี่อย่างเช่นแผงนี่คือกันครับนี่ครับ นี่เห็ดออกดู สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยคือกันครับ สิมีเห็ดออกอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ จั่งซี้ล่ะครับก็มีเห็ดออกให้เราเก็บได้อยู่ ทุกวันนะครับเนาะคือเห็ดอยู่นี่ก็สิ มีออกเนี่ยครับคือจั่งซี้นี่ ครับ หน้าสี่หน้าห้า ยังออกดอกงามเป็นช่อใหญ่ อยู่นะครับเนาะ ยังออกหลายอยู่พอสมควรนะครับเนาะ ช่อใหม่ช่อเก่าแทงช่อใหม่ สลับสับกันออกมีทุกรุ่น แล้วก็เราก็มาเบิ่งเห็ด แผง340ก้อนครับก็ยังคงออกอยู่ครับ ยังให้ดอกดีอยู่ครับ ออกทุกมื้อคือกันครับสลับ ยังช่อใหญ่ครับ นะครับเนาะ ก็ยังมีออก เรื่อยๆสลับสับเปลี่ยนให้กันครับเพราะว่าเห็ด สี่แผงนี่คือไล่เลี่ยกัน เปิดนะครับเนาะ ไล่เลี่ยกันเปิดหน้าก็ยังคงออก จั่งซี้มาอยู่ตลอดครับ นี่คือเห็ด340ก้อน ที่ผมได้ ว่าสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจน หมดอายุ เก็บดอกเนาะครับเนาะ สิอยู่ไปได้จักเดือนนะครับเนี่ยอันนี้ก็ตกเข้ามาประมาณ2เดือนนะครับเนาะ ตามที่ลงคลิปก่อนๆแรกๆมาเนี่ยก็ยังคงออกครับยังคงออกดีอยู่นะครับเนาะ ยังแท่งช่อไม้ช่อ กำลังแท่งแล้วก็ออกอยู่สลับสับเปลี่ยนกันจังซี่นะครับเนาะ ในช่วงนี้เวลานี้เลยยังคงออกดีอยู่ครับ ตั้งแต่เริ่ม เก็บมาเปิดหน้ามาในเห็ด340ก้อนนี้ ก็ น่าจะได้ไปแล้วนะครับเนาะหลังจากที่3หน้าแรกที่เฮาว่า ที่ทาง ผมได้ ลงคลิปไปนั่นว่าได้3หน้า30โลนะครับเนาะ หลังจากหันมาก็ออกต่อเนื่องมาเรื่อยคือตามภาพที่เห็นนี่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งหลังจากหันมานี่ก็ น่าสิบ่ต่ำกว่า10กว่าโลนะครับเนาะเอาประมาณคร่าวๆผมก็บ่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าเห็ดเขาสิออกประปรายแล้วก็ได้เก็บผสมกับ แผงอื่นรวมกันไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้แยกก็เลยกะประมาณเอาเขาก็ออกจั่งซี้มา อยู่ตลอดเนาะครับเนาะออกจั่งซี้มาอยู่ตลอดนี่ก็น่า จะ คือมีให้เก็บทุกมื้อเนาะครับเนาะแบบนี้มีให้เก็บอยู่ทุกมื้อน้อยหลายแหน่ก็ บ่แตกต่าง ของแต่ละมื้อปานใดเนาะครับเนาะ ก็ถัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งคันจั่งซี้ก็คิดเป็นมื้อละ ก็สิอยู่หว่างเอาเป็นครึ่งโลจั่งซี้เนาะครับเนาะเอามื้อละครึ่งกิโล หรือว่ามื้อละโลจั่งซี้ แล้วถัวเฉลี่ยเป็นมื้อละครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็1เดือนก็สิตกอยู่ประมาณ15โลเนาะครับเนาะประมาณ15โลผมก็เลยเอา เป็นง่ายๆประมาณ10โลนะ เอาเป็นจั่งซี้นะครับเอาเป็นประมาณ10โล10โลกว่าๆจั่งซี้ก็สิอยู่ใน ระหว่าง ตั้งแต่ เริ่มเก็บมาก็สิ เอาเป็น40โล ครับเห็ดสับเห็ด340ก้อนนี่2เดือน คิดเป็น40โลนะครับเนาะเอาตัวเลขกลมๆง่ายๆ ถัวเฉลี่ยกันจั่งซี้ ก็ได้ผลคือจั่งซี้ครับตามที่ผมได้ ลงคลิปไปแล้วว่าเห็ด ความคุ้มของการ เฮ็ดเห็ดหรือว่า ผลตอบรับของเห็ด ถัวเฉลี่ย แต่ละก้อน คือเห็ด340ก้อนนี่เราก็เป็น หลักฐานยืนยันได้ว่าออกได้แบบนี้ครับประมาณนี้เราก็ไปถัวเฉลี่ยไปบวกลบคูณหาร เอานะครับว่าคุ้มบ่คุ้มส่ำใด ราคาต้นทุนก้อนถ้าเราซื้อแบบ หลายเหมาซื้อจั่งซี้ก็สิถูกลดลงมา7บาท8บาทจั่งซี้นะครับเนาะ แต่ถ้าเราสั่ง ซื้อทาง ออนไลน์ทั้ง LINE ทั้ง หยังซี้ก็สิแพงแหน่100กว่าบาทจั่งซี้ก็สิบ่คุ้มเนาะครับเนาะคันเราซื้อส่วนมาก7-8บาทนี่ก็คือคุ้มอยู่ครับ อันนี้ก็อยู่กับ คุณภาพของก้อนเห็ดของแต่ละฟาร์ม สถานแหล่งสถานที่ที่เฮาซื้อมา กับประกอบกับการดูแลของเฮา อีกอันหนึ่งก็คือสภาพอากาศเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เฮ็ดให้ได้หลายได้น้อยก็อยู่กับหลายอย่างเนาะครับเนาะ สำหรับการเฮ็ดเห็ด กะ ทางฟาร์มเฮาก็เอามาเว้ามาให้ ถ่ายทำให้เป็น เพื่อพี่น้องสิเก็บไปพิจารณาประกอบการ เฮ็ดเห็ดเนาะครับเนาะ เอามา ว่าเฮาสิ คุ้มบ่สมควรเฮ็ดบ่ส่ำใดนี่ก็ประมาณนี้ครับ ขาดเกินนี่ก็บ่หลายครับ นี่คือ เอากันตามภาพเอาความจริงมาเว้ากันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้อง บ่มั่นใจจั่งใดก็ศึกษาเพิ่มเติมหรือว่า กดติดตามคอยดูผล ผมก็สิถ่ายทำผลของเห็ดแผงนี้ รายรับของเห็ดแผงนี้ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเป็นระยะระยะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการ อยาก เฮ็ดเห็ดเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักกับนำไปประกอบการพิจารณาได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ เบิ่งคลิปที่เป็นประโยชน์กับ พี่น้อง และเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป ที่ได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นศึกษาร่วมกันสำหรับผู้มัก ด้านนี้นะครับเนาะและหรือว่าเรื่องเกษตรต่างๆทาง ฟาร์มเฮาก็สินำเสนอหลายๆด้านหลายๆมุมเพื่อให้พี่น้องประกอบ การพิจารณานำไปปรับปรุงใช้ใน อาชีพของพี่น้อง ต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ซะก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ